สวัสดีครับ DIY BY TOPPING มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ครับโซฟาที่ผมจะทำก็อันนี้เป็นพื้นโซฟานะครับ ได้ไม้มาอย่างหนาเลยตัวนี้ เป็นตัวละห้าสิบบาทครับตัวนี้ แล้วนี้ก็จะเป็นขาโซฟานะครับ แล้วก็ตัวนั้นก็จะทำโต๊ะกลาง คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าของผมก็จะบอกรายละเอียดในหลายๆอย่างนะครับ เพื่อให้คนที่ สั่งให้ผมทำให้เนี่ยเข้ามาดูได้ว่าการเลือกไม้การประกอบของผมนี่เป็นยังไงบ้าง ผมจะบอกรายละเอียดอย่างครบถ้วนเลยครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
อันนี้ขาผมได้มาอย่างสวยเลยนะครับ ดูไม้ขา เป็นเหลี่ยมเป็นอะไรอย่างดีเลย มัดหนึ่งก็มีห้าแผ่นนะครับ ห้าท่อน อันนี้เราก็จะมาทำขาโซฟากัน เราก็จะเลือกลายไม้ที่สวยๆนะครับ เอามาทำ
นี่ครับ ที่เราตัดออกก็คือตัดจุดที่มีตำหนิออกนะครับ พวกที่เป็นรอยตะปูรอยอะไรเนี่ย เราก็ตัดทิ้งไป ไม้ก็จะไม่มีตำหนิ นี่ครับ ตัดทีเดียวให้ทั้งหมดเลยนะครับ พวกนั้นนะเอามาตัดทีเดียวให้หมดเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา แล้วค่อยประกอบทีเดียว
ชุดนี้ก็เป็นชุดยอดนิยมใน Tiktok เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันถูกหรือว่ามันสวย พี่ๆก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ
มาดูแพรตัดกันนะครับ นี่ดูแพรตัด นี่คือจิ๊กซอว์ตัดนะครับ เนียนมาก นี่ นี่ครับ นี่คือใช้จิ๊กซอว์ตัดครับ เดี๋ยวผมจะจับฉากให้ดู นี่ครับ เป๊ะครับผม แล้วก็ แพรนี่สวยด้วย เพราะว่าเลือกใช้ใบที่เราต้องเลือกใช้ใบดีๆนะครับ สำหรับใบจิ๊กซอว์เนี่ย ต้องเลือกฟันดีๆ มันจะได้ตัดงานที่ออกมาดีครับ ออกมาสวยงาม นี่หลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนด้านหน้า อันนี้จะเป็นส่วนข้างบนข้างล่างของกรอบขาโซฟา นี่ครับ เราก็จะมาทำ อันนี้ส่วนด้านบน ก็คือชุดนั้น ส่วนด้านหลังด้านหน้า ก็คือชุดนี้ เราก็จะมาเข้าโครงกันตัวนี้ครับ สิ่งที่ต้องมีก็มีสว่าน กาว แล้วก็สกรู สว่านถ้ามีสองตัวจะทำเร็วขึ้นครับ ตัวหนึ่งเจาะนำ ตัวหนึ่งขันสกรู มาเข้าขากันเลยครับ เราก็จะมาเข้าขาโซฟากันครับ นี่ เราก็หาโต๊ะรองครับ มันจะได้ง่าย เวลาเข้า อันนี้ก็เป็นด้านหน้า เราก็เลือกลายที่สวยออก ลายที่สวยเนี้ย ออกข้างหน้า ลายที่อาจจะไม่สวยหรือว่ามีตำหนินิดหน่อยเนี่ย เราก็เข้าข้างในอย่างเงี้ย เพื่อที่ได้งานออกมาที่ สวยงามมาก นี่ครับ ทากาวก่อน ทาทั่วๆเลยครับผมไม่ต้องประหยัด จะได้ทนทน วางแปะเข้าไป ทำไม่ยากครับ กะให้พอดีก่อนครับ นี่ ดู ถ้าตัด ถ้าตัดตรงเนี่ยมันจะเข้าแบบชิดพอดีเลย อันนี้เรื่องตัดถ้ามีเลื่อยองศานี่จะ จะเป๊ะแบบนี้เลยครับ อันนี้ผมไม่มีเลื่อยองศานะ ก็ใช้เทคโนเทคนิคเอา นี่ครับ หลังจาก ที่เราทำโครงเสร็จแล้ว โครงสี่เหลี่ยมนี้ เราก็จะมาทำตัวนี้ต่อครับ ในตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฐาน ฐานเนี่ยผมจะ slope นิดหน่อยครับ เรื่องความเอียงความ slope เนี่ยผมเลียนแบบมาจากโซฟาที่อยู่ในห้างนะครับ ของผมก็เอาตลับเมตรไปเดินวัดไปเดินดูตามห้าง เฮ้ย ผมก็ลองไปนั่งดูก่อนว่า เฮ้ย ตัวนี้มันโอเคนะเนี่ย แสดงว่าเขาออกแบบมาตามหลักสรีระมาอย่างดี ตัวหลายๆหมื่นนะครับ ผมก็ไปเลียนแบบมาว่า ความลาดเอียงความ slope เนี่ยเขาทำกันยังไง มันถึงจะพอดี แล้วผมก็มาดัดแปลงใส่งาน DIY ของผม ส่วนเรื่องการจับนะครับ ผมก็จับด้วยสกรูดำ นี่ตัวนี้เป็นสกรูสองนิ้วนะครับ แล้วก็เจาะเพิ่มความลึกเข้าไปให้มันมีความแน่น แล้วตัวคานนี่ของผมจะเพิ่มพิเศษด้วยไอ้ตัวน็อตจับหลังคานะครับ ตัวนี้จะมีความแข็งแรงสูงมาก จากสกรูดำที่มีความแข็งแรงอยู่แล้ว อัดกาวเข้าไปด้วย แล้วก็มาเพิ่มสกรูสี่นิ้วตัวนี้เข้าไป ยิ่งมีความแข็งแรงครับ งานประกอบผมนี่รับประกันได้เลยว่าแข็งแรงแน่นอน อ่า นี่ไงครับความ slope นี่ของผมก็ไปจดจำเขามา พี่ๆที่ทำก็ลองเอาแบบของผมไปทำตามได้นะครับ นี่ไม้ที่ผมทำก็เป็นไม้สนมือสองนะครับ ร้านที่ผมซื้อนี่ก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วสวยงามเลยไม้ ดูงานประกอบครับ อันนี้จิ๊กซอว์ตัดก็จะนี่เนียบๆเหมือนกันกับเลื่อยองศา ผมก็แพลนจะซื้อเลื่อยองศาอยู่ครับ พอดีจิ๊กซอว์มันใช้เวลานาน ถ้าเลื่อยองศาก็ตัดจืดตัดจืดมาประกอบเลยก็น่าจะเร็วกว่านี้ครับ นี่เราได้ขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อไปเราก็จะเอาแผ่นแผ่นพื้นของโซฟามาวางกันครับ ต่อไปเป็นการประกอบโซฟานะครับ นี่แผ่นพื้นผมก็เจาะรูไว้แล้ว รูที่เตรียมยิงสกรู ก็เจาะเข้าไปลึกประมาณ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ประมาณนี้ ให้สกรูของเราแบบจมเข้าไปแล้วก็มีการตอกปิดหัวสกรูให้มันเรียบร้อย มันก็จะมีความสวยงาม ถ้าเราโป๊ะเนี่ย ถ้ามันแห้งเนี่ยมันจะยุบลงนะครับ เอาถ้าเราเอาขี้เลื่อยโป๊ะ ถ้ารูลึกๆนะ มันจะยุบ อันนี้ถ้าพี่ๆคนไหนเคยทำก็น่าจะรู้ นี่การประกอบเนี่ยผมจะจับฉากทุกครั้งนะครับ ว่าขามันตรงขามันเอียงหรือเปล่า นี่ต้องได้ฉากอย่างนี้สำหรับการประกอบ นี่จับฉาก ถ้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ นิดหน่อยก็มันก็ไม่เป๊ะนะครับ ไม้มันก็จะมีความโก่งความอะไรของมันบ้าง ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าน่าเกลียดมากจนแบบเอียงมองด้วยสายตาแล้วเอียงอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ไม่เอาครับ สว่านตัวนี้ผมใช้ดีมาก สว่านจีนตัวละห้าหกร้อยครับ โอ้โห ผมใช้นี่คุ้มมากเลย สร้างเฟอร์นิเจอร์มาหลายตัวแล้ว ทั้งบ้านนะ ใช้สว่านตัวนี้ สุดยอดเลยครับ นี่ ที่สำคัญทากาวนี่ไม่ต้องห่วงกาวนะครับ รูดให้หมดเยิ้มๆเลยไม่ต้องสนใจ เอาให้มันทั่วครับ เอามัน เอาให้มันทั่วจะได้แข็งแรงในงานประกอบเรา ผมว่านะ ถ้าไม้ไม่ผุไม่ปวกกินนี่ ผมว่ามีสิบปีอะ งานประกอบถ้าทำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไปตากแดดตากฝนเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ถึงไม้เนื้ออ่อนเนื้อแข็งไปตากแดดตากฝนก็ สุดท้ายก็พังอยู่ดีครับ นี่เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บหัวน็อต เราก็จะมาตอกไม้เข้าไป ไอ้ไม้ตอกเนี่ยมันเป็นขนาด แปด มิลนะครับ ซื้อใน Shopee อันนี้มันจะถุงละ ยี่สิบห้า บาท อ่า มัน มีหลายขนาดนะครับ ขึ้นอยู่กับเราจะใช้หัวสกรูเท่าไหร่ อันนี้ของผมใช้ แปด มิล นี่เราก็เอากบเหลาดินสอนะครับ มาเหลาเพื่อในการตอกมันจะง่าย ถ้าเราไม่เหลาเลย มันเป็นเหลี่ยมเลย มันจะตอก มันจะทำให้หัวไม้เนี่ยเสียนะครับ มันจะเข้าไม่เนียบ ถ้าเรา เหลาให้มันหัวออกแบบ ลบขอบก่อนแล้วก็ต่อเข้าไปเนี่ย ให้เนื้อไม้เนี่ยมันก็จะสวยเลย นี่ครับ เข้าไปเนียนๆ นี่หลังจากงานประกอบเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำโต๊ะกลางกันนะครับ โต๊ะกลางเหมือนผมทำไปแล้วคลิปที่แล้ว แต่นี้ ทำเพื่อบอกรายละเอียดอีกทีครับว่ามีอะไรบ้าง ไอ้ส่วนที่ไม่สวยนี่ก็จะตัดทิ้งไปนะครับ อันนี้เป็นรอยตะปูที่ใช้ในพาเลท แต่ก่อนมา เราก็จะตัดทิ้งไป ไม้มันเมตรหนึ่งแล้วก็ยอมตัดทิ้งไปประมาณสักสิบห้าเซนได้ครับ ก็ตัดทิ้งให้หมดเลยครับ เพื่อความสวยงาม นี่ เราก็จับฉากตลอดครับ เวลาตัดว่าเนียนแค่ไหนนี่เป๊ะเลยครับ โอเคผ่าน ตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาเจาะเพื่อฝังหัวสกรูเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับพื้นโซฟาที่เราทำ แต่อันเนี้ยมันจะไม่หนาเท่าพื้นโซฟา แล้วก็ เจาะลงประมาณสักครึ่งเซนก็พอนะครับ พอดีปิดหัวสกรูได้ ไม่ต้องเจาะลงเยอะ การประกอบก็ประกอบหัวท้ายก่อนนะครับ เพื่อให้มันได้ฉากก่อน เพื่อให้เป็นโครงสี่เหลี่ยมที่ได้ฉาก เสร็จแล้วค่อยวางตรงกลางอีกสามแผ่น ถ้าเราวางเรียงกันเลยเนี่ยมันจะเอียงนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆก็คือ ถ้าเราตัดไม้เป๊ะ เราทำฝั่งนี้แล้วไปทำฝั่งนั้นเสร็จ มันก็จะได้พอดีกันเลย นี่ ส่วนอีกสามแผ่นเรามาวางเนี่ยมันก็จะพอดีเลยครับ สกรูนี่ผมใช้สองนิ้วทุกงานเลยนะครับ นี่ทากาวเสร็จแล้วแล้วก็เอาสามแผ่นที่เหลือมาวาง แล้วก็วัดระยะห่างให้พอดีกัน แล้วก็ ยิงสกรูเลย ไม้ตัวนี้ก็ถือว่าหนาเหมือนกันนะครับ โต๊ะกลาง ใช้ได้เลยครับผม เพราะว่าผมก็ส่วนมากผมจะเลือกซื้อไม้ที่หนาๆไว้ก่อน ถ้าไม้ที่บางนี่ ผมกลัวมันจะไม่ทนนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมครับ นี่สูตรเดิมเลย แต่ที่สำคัญนะครับ ไม้พาเลทเนี่ย เราต้องเลือกที่มีรอยตะปูหรือรอยตำหนิลงข้างล่างเสมอ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีรอยบีบของไม้มา ผมก็จะเอาลงข้างล่าง เวลาพลิกขึ้นมาเราก็จะไม่เห็นละ รอยที่มีตำหนิ อันนี้เป็นขาเหล็ก สั่งมาจาก Shopee นะครับ ขาเหล็กนี้สูง สามสิบ เซนนะครับ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าทำสีเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ อืม แพงขึ้นมา ร้อยหนึ่ง ผมว่ามาทำสีเองถูกกว่านะครับ สีสเปรย์ป๋องหนึ่ง สี่สิบ บาทก็พ่นได้เป็น เป็นสิบขาครับ สบายๆ ร้านนี้เนี่ยผมซื้อตลอดเลยครับ ที่ Shopee เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ร้านไว้ให้ หรือถ้าผมลืมแนบก็ พี่ๆก็คอมเมนต์ขอลิงก์ได้ครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ อันนี้มันจะมีค่าส่งนะครับ ค่าส่งก็ถือว่าแพงเอาเรื่องอยู่ แต่ถ้าใส่โค้ดส่วนลดแล้ว มันจะลดอยู่ที่ สี่สิบ บาท ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สามสิบ กว่าบาทค่าส่ง ตีๆไปก็ ค่าขาเหล็กนะ สี่ร้อย บาท อ่า ประมาณ สี่ร้อย นี่ครับงานเชื่อมเขา ต้องเคาะออกก่อนแล้วก็ไปพ่นสีใหม่ ต้องไปทำสีครับ ทำสีดำ ในระหว่างรอสีแห้งนะครับ เราก็จะมา อุดรูน็อตรอ นี่สีก็แห้งแล้วครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที ก็เอาไปใช้ได้ครับ นี่แล้วก็วางตามตำแหน่งให้พอดีแล้วก็ยิงสกรูได้เลยครับ
นี่เราทำขาเสร็จแล้วแล้วก็ มาวางดูความสวยงาม ต่อไปเราก็จะมาเก็บรายละเอียดกันครับ อย่างแรกเราก็ต้องโปะพวกรอยน็อต รอยตำหนิที่เป็นรอยไม้แตก รอย ตะปูที่มากับไม้ก่อนครับ ส่วนผสมก็จะเป็น ผงของเครื่องขัดนะครับ แล้วก็ผสมกับกาวลาเท็กซ์ตัวนี้ ผสมให้เหนียวข้นเลยนะครับ แล้วก็ไปปิดตามรู โปะแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ หลังจากแห้งแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลบมุมใส่ขอบ นี่ หลังจากแห้งแล้วเราก็จะมาใส่ขอบกัน ผมจะใช้เป็นกบผีเสื้อนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เสียงเงียบด้วย แล้วก็ไม่รบกวนข้างบ้าน อันนี้ถ้าเรา ถ้าใครสะดวกใช้ trimmer นะจะดีกว่าครับ แต่ trimmer ของผมขายไปแล้ว มันเสียงดังนะครับ อันนี้ก็ ใช้ไม่ยากครับอันนี้ แค่มันจะเสียเวลาไปนิดหน่อย นี่เสร็จแล้วเราก็จะมานั่งสัมผัสดูว่า โอเคหรือยังเข้ากับสรีระของเราหรือยัง ต่อมาเราก็จะมาขัดเก็บรายละเอียดกันครับ ขัดเครื่องเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บรายละเอียดโดยการขัดมือต่อนะครับ แล้วก็ข้างล่างเครื่องมันเข้าไปไม่ได้ด้วย ใช้มือขัดไป นี่ครับ ใช้ไม้รองอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ขัดง่ายขึ้น นี่ครับหลังจากขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ พี่ที่ TikTok ที่เขาสั่งเขาอยากได้ขาสีดำนะครับ ผมก็เสียดายลายไม้อยู่เหมือนกัน ผมอุตส่าห์เลือกลายไม้สวยๆออกมาข้างนอกให้แก นี่ดูลายไม้ แต่เขาขอมาก็จัดให้ครับ ตามคำขอ นี่ดูผมเลือกลายไม้นะครับ อย่างสวยเลยอะ นี่ ขัดอะไรก็เรียบร้อย ส่วนขาก็จะทาสีดำนะครับ ตามแบบที่แกเขาเห็น แกเห็นของผมใน TikTok แกก็เลยอยากได้ขาสีดำเหมือนกัน ก็ทาให้แกครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ทาสีนี่ สีจะไม่เป็นดำเงาไม่เป็นดำด้านนะครับ จะเป็นกึ่งเงากึ่งด้าน สวยๆเลย ก็จะมีเห็นลายไม้ด้วย เสร็จแล้วก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดเอาเข้ามาเก็บไว้ในบ้านรอพี่เขามารับครับ จัดขวดเหล้าจัดขวดไวน์มาวาง จัดลำโพงบลูทูธมาวาง แล้วก็ ถ่ายลงใน TikTok เพื่อเป็นการโฆษณา ขอบคุณนะครับ สำหรับแฟนๆที่มาจาก Tiktok ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ